อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เห็ดปลวกนะคะ แกงเลียงใส่ไข่ใส่ผักหวานหอมมากนะคะ น้ำหวานด้วยนะคะ วิธีการปรุงนะคะเพื่อนๆ อาหารพื้นบ้านนะคะ ใส่กะปิลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หอมกระเทียมปรุงรสได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เราได้เห็ดปลวกมานะคะ มีฝนตกนะคะ ดอกเห็ดของเขานะคะ ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ เก็บผักหวานใส่ในแกงเลียงกันนะคะเพื่อนๆ ยอดสวยๆ เลยนะคะ ผักข้างบ้าน ผักริมรั้วนะคะ เป็นผักสวนครัวนะคะ ปลูกไว้หลายๆ อย่างดีเหมือนกันนะคะ เวลาทำอาหารก็สะดวกนะคะ เก็บทานได้สบายเลยนะคะเพื่อนๆ ยอดสวยสวยๆ เลยนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ มีฝนตกบ้างนะคะ ยอดสวยมากๆ เลยนะคะ ผักหวานทำได้หลากหลายนะคะ จะผัดจะลวกกะทิก็ได้ ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะ แกงเลียงหอมมาก เรามาล้างเห็ดกันนะคะเพื่อนๆ เห็ดมีฝนตกนะคะ ก็เลยมีช้ำบ้างนะคะเพื่อนๆ มีหลุดร่วงไปบ้างนะคะ เขาบานเต็มที่เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังทานได้นะคะ ล้างไปหลุดไปนะคะเพื่อนๆ นี่ดอกใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ดปลวกเขานะคะเพื่อนๆ ได้มาจากบนเขานะคะ ดอกใหญ่เหมือนกัน ดอกสวยๆ เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ขนาดที่ว่าเขามีร่วงไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเขาบานเต็มที่ก็มีโรยบ้างนะคะ บางดอกนะคะ แต่ก็ยังทานได้นะคะ ดอกสวยเหมือนกัน ดอกใหญ่นะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นเห็ดปลวกเขานะคะ ถ้าตามที่ว่าอยู่ในสวนยางนะคะ ดอกก็จะเล็กกว่านี้นะคะ เห็ดจูนนะคะ ทางใต้จะเรียกเห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวกหรือเห็ดจูนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เรียกนะคะ อร่อยเหมือนกันเลย หอมมากด้วยนะคะเพื่อนๆ แกงส้มก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ ต้มยำก็อร่อย ผัดน้ำมันหอยอร่อยที่สุดเลย ทำได้หลากหลายเมนูนะคะ อร่อยมากๆ เห็ดมีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขึ้นตามธรรมชาติดีมากๆ เลยนะคะ นี่ล้างไปหลุดไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็บานเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ยังให้ได้ทานได้อยู่นะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ หอมมากด้วยเวลาแกงเลียงนะคะ แกงเลียงใส่ไข่ใส่ผักหวาน ผักสวนครัวที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ดอกสวยๆ ก็มีนะคะ แกงเลียงกินอร่อยมาก แกงเลียงใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ ใส่ผักหวานด้วย น้ำของเขาจะหวานมากเลยนะคะ หอมมากๆ น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ มาทานแกงเลียงเห็ดด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ สวัสดีค่ะ